สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ ในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ ใน ตรงนี้ก็คือรุกฆาตตลาดหุ้น 6 มีนา 2558 นะครับ ในเชิงกลยุทธ์วันนี้นะครับ เราคิดว่า rebound จะ ไปไกลไปไม่ได้ไกลนักนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐปรับขึ้นนะครับ หลังจาก ECB มีประกาศใช้มาตรการ QE นะครับ ในวันที่ 9 มีนานะครับ และขณะที่ตลาดเนี่ยยังจับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในวันนี้นะครับ ซึ่งจะมีการประชุมเฟดในวันที่ 17-18 มีนา ผลการประชุม ECB เนี่ยได้สร้างความชัดเจนในการใช้มาตรฐานมากขึ้น มาตรการมากขึ้นนะครับ หลังจากมีประกาศในวันที่ชัดเจนนะครับ รวมถึงการปรับเพิ่มอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจยูโรโซนนะครับ จาก 1% เป็น 1.5% มองตลาดวันนี้นะครับ มีโอกาส rebound ได้ แต่อาจจะไกลไปไม่ได้ไกลมากนักนะครับ ในระยะสั้น ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับ ต่างชาติยังมีแรงขายสุทธิอยู่ในตลาดนะครับ อนุพันธ์อยู่ 12,839 สัญญาสำหรับด้าน downside ก็ดูจำกัดมากขึ้นนะครับ หลังจากที่จับตาดูประเด็นความเสี่ยงการขายบัญชีหลักทรัพย์นะครับ พบว่ามีการขายออกมา 2,691 ล้าน ทำให้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเหลือซื้อสุทธิแค่ 1,514 ล้านบาท รวมถึงต่างชาติที่เริ่มกลับมาซื้อในตลาดหุ้นและตลาดพันธบัตรนะครับ มองกรอบวันนี้ 1,545 ถึง 1,570 นะครับ กลยุทธ์ระยะสั้นเก็งกำไรในกรอบนะครับ ขณะที่มองตลาดมีความเสี่ยงนะครับ หลังจากหลุด 1,550 ระหว่างวันนะครับ หุ้นที่ถือในพอร์ตนะครับ KTB นะครับ เป้าหมายอยู่ที่ 24-40 สตางค์นะครับ ศุภาลัย 25 บาท เป้าหมายนะครับ หุ้นที่ปรับออกคือเดมโก้นะครับ ตัดขาดทุนออกไป สำหรับหุ้นเด่นมีประเด็นนะครับ เมื่อวานนี้ก็มี Take Profit ออกไป 2 ตัว คือ AP นะครับ ก็เมื่อวานนี้ปรับขึ้นมาจนถึง Target ที่ Take Profit นะครับ เลยทำกำไรออกไปอีกตัวอมตะนะครับ เมื่อวานนี้ปรับลงมานะครับทำให้เราปิด position short อยู่ที่ 1,706 17 บาท 60 สตางค์นะครับสำหรับหุ้นที่เข้าใหม่วันนี้นะครับ เราแนะนำ InTouch นะครับ คิดว่าปี 58 นี้จะได้รับการเติบโตนะครับ จากธุรกิจ Non Voice นะครับ หรือบริการ Mobile Internet ของ Advance และการเติบโตธุรกิจดาวเทียมไทยคม ที่ยิงดาวเทียมดวงใหม่เมื่อปีก่อนนะครับ 2 ดวงคือไทยคม 6 และ 7 นะครับ รวมถึงธุรกิจโทรศัพท์ในลาวด้วย เข้าซื้อ 77 บาท 50 สตางค์ทำกำไร 80 บาท 50 สตางค์ตัดขาดทุน 76 75 สตางค์ ตัวต่อไปนะครับเดมโก้ก็ อยากจะให้สู้ใหม่นะครับ เข้าซื้อที่ 13.30 บาททำกำไร 14.80 บาทนะครับ ตัดขาดทุน 12.90 นะครับ ผู้บริหารก็ยังมั่นใจว่าปี 58 กำไรจะ new high จาก backlog ที่มีอยู่ 6,300 ล้าน คาดว่าจะมีงานเพิ่มจากการเข้าประมูลไว้ที่ 3,000 ล้าน ทั้งนี้ไม่รวม upside จากงานรับเหมาโซลาร์ฟาร์มนะครับ ส่วนค้างพิจารณาและ งานดำเนินการระบบสาธารณูปโภคในประเทศลาวที่จะเซ็นในเดือนมีนานะครับ อีกตัวหนึ่ง KTB นะครับ ก็ปรับราคานิดหน่อยนะครับ เป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์จากการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐมีปันผลโดดเด่นประกาศจ่ายปันผลปี 57 ที่ 90 สตางค์คิดเป็นยิว 3.9% นะครับ เข้าซื้อ 22.80 บาท สตางค์ทำกำไร 23.60 บาท สตางค์ตัดขาดทุน 23.10 บาท สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ในส่วนของกลยุทธ์มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ